ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันหลังเลขออกเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ ใครโชคดีบ้างคะ ส่วนตัวเราตายเรียบเลยนะคะ หวยออก 10 ตายสนิทเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูตัวเลขเลขที่เข้านะคะ สายทหาร เข้า 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขเลยค่ะ สำนักไหนเข้าบ้างนะคะ นี่นะคะ เลขวิ่งของสายทหารนะคะ เข้าตัวแรกหลักหน่วยนะคะ เข้าที่ 8 มาต่องวดนะคะ แล้วก็มาตัวที่ 4 ตัวสุดท้ายคือ 0 นะคะ ก็เข้า 8 แล้วก็ 0 นะคะ ส่วนจับคู่ไม่ถูกนะคะ ส่วนตัวตรงนี้ก็มี 6 มี 8 เข้าแค่ 2 ตัวนะคะ ส่วนเจ๊นางไม่เข้านะคะ งวดนี้ไม่เข้าค่ะ หลุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปวิ่งดีกว่ามั้ง เข้าที่ 8 กับ 0 นะคะ สายวิ่งค่ะ ตัวสุดท้าย 0 เป๊ะเลยนะคะ ของพระอาจารย์โต้งนะคะ เข้าที่เลขสูตรคำนวณนะคะ บนล่างเลยค่ะ 18 กับ 10 เลยนะคะ เลขขันน้ำมนต์ก็มี 1 มี 8 นะคะ ฝันเลขลอย 71 ก็ไม่เข้าค่ะ เข้าเลขสูตรนะคะ เต็มๆ เลยค่ะ ของยายน้อยนะคะ ฝันต่องวดนะคะ ที่ว่าฝันว่าเด็กตกบ่อตายนะคะ ตีต่องวด 160 นะคะ ก็เข้าที่ 10 นะคะ แล้วก็ตีรอบสองนะคะ ตีรอบสองเป็น 0 เป็นเอา 4 ใส่นะคะ แอดก็เลยใส่ให้นะคะ แล้วก็เด็ก แล้วก็นกมาร้อง 109 ค่ะ แล้วก็ตามแต่สามตัวนะคะ ถือว่าเข้านะคะ ฝันแม่นค่ะ ยายน้อยฝันแม่นนะคะ ของป้านีนะคะ สายทหารตัวสุดท้ายที่ให้มา แต่ไม่ได้เขียนลงก็คือ 9 นะคะ ไม่เข้านะคะ เข้าที่เลขสูตรนะคะ 01 ค่ะ สูตรของป้าปราณีนะคะ เข้าที่ 01 ค่ะ 1001 นะคะ ของน้องกรฝันแม่นนะคะ ฝันว่าเห็นงูใหญ่นะคะ แอดก็ช่วยตีก็ได้ 168 นะคะ เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ ถ้าสองตัวก็ 1881 ฝันเห็นงูใหญ่ตัวหนึ่งนะคะ หนึ่งตัว น้องเขาก็ฝันแม่นอีกคนหนึ่งนะคะ 8118 168 ค่ะ
Line.
ส่วนเลขธูปไม่เข้านะคะ ที่จุดไม่เข้านะคะ ไปเข้าฮานอย เมื่อวานนี้รอบปกตินะคะ ทั้ง 30 ทั้ง 70 เลยนะคะ แอดก็เก็บไว้ซื้อหวยลาวนะคะ ออกนอยก่อนนะคะ ได้ 5 บาทค่ะ ลองซื้อดู 5 บาท มาบนมาล่างเลยนะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากเลยค่ะ ก็แสดงความดีใจทุกท่านนะคะ ที่มีโชคนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ตามต่อเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ท้ายนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ